ในวันที่ฝนตก เขาก็ยังกิน แต่ที่ไม่สู้ฝนก็ขึ้นคอกไปแล้ว <laughs> โอเค กินกันให้แนบ เอาเลยลูก ให้เต็มเลย ให้เต็มเลยข้าวโพดอะ เอาเข้าไป โทรศัพท์ก็เปียก เอาเข้าร่มหน่อย <sighs> ไปกินหญ้ามาเมื่อกี้ค่ะ ก็ หลังจากกินหญ้ามาอิ่ม ก็เสริมด้วยข้าวโพด อันนี้กินในกระมังนะคะ ดูอันนี้นมนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ นมค่ะ นมของนาง นมนะคะ ตึงดีจังกินข้าวโพด เราเสริมด้วยข้าวโพด ไอ้เกล็ดข้าวโพด ฝุ่นข้าวโพด เพราะว่าอยากให้แพะมีน้ำนมให้ลูกกินเวลาคลอดมาแล้ว เมื่อก่อนไม่มีความรู้ เพราะว่า ไม่รู้อะไรเลย <laughs> เพิ่งเลี้ยงมือใหม่ แต่เดี๋ยวนี้ศึกษา คนนั้นบอก คนนี้บอก คนนั้นเล่าให้ฟัง คนนี้เล่าให้ฟังก็รู้ละ แล้วก็ เขาบอก ที่แรกว่าจะซื้อ ไอ้นี่นมแพะ ไอ้แพะนม ซื้อแพะนม เขาบอกว่าไม่มีประโยชน์ เอาข้าวโพดไปเสริมดีกว่า ให้เสริมแล้วมันมีน้ำนม ดูท่านผู้ชม ตากฝนนะคะ ตากฝน ตากฝนถ่ายวิดีโอ ฝนตกหนัก ใส่หมวก ต้องใส่หมวก ขึ้นคอก ตัวเล็กขึ้นคอกกันหมดเลย โอเค ได้กินกันทุกคน ได้กินกันทุกคน นี่ในกระบะปูนนะคะ กินตอนฝนตก อ่ะ ดูน้องๆหน่อย ดูน้องๆหน่อย โทรศัพท์ก็เปียกฝนเป็นเม็ดหมดละ อ่ะ แต่ละตัว อ่ะ กินอย่างเงียบสงบ อลังการค่ะ เวลาเขากิน นู่น อีตัวผู้ตัวใหญ่ เดี๋ยว อีนี้มา อีกวาง อีกวาง ตัวผู้ตัวใหญ่เลย ดูฝนฟ้ามา ดู ฝนตก โดยที่ไม่กลัวโทรศัพท์เปียกน้ำเลย ของก็กินด้วย วิ่งไปวิ่งมาตัวไหนอิ่มก็ขึ้นคอกไปละ โอเค จบ ฝนตก เข้าบ้านละ เอ๊ะบ๊ายบาย